Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะครับ BYD Seal ครับคันนี้นะครับทำการเคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Coat Pie นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของร้านเราก่อนหน้านี้นะลูกค้าเนี่ยไปใช้มาประมาณ ไม่นานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะก็จะมีริ้วรอยจากการเช็ดถูขัดสีบ้างเล็กน้อยยิ่งเป็นสีดำนะเห็นชัดมากก่อนหน้าที่เราทำการเคลือบแก้วนะ เราต้องเตรียมผิวก่อนนะครับสำหรับคันนี้เตรียมผิวอยู่ประมาณครึ่งวันเหมือนกันนะสำหรับสีดำของ BYD ต้องยอมรับว่าสีค่อนข้างนิ่มแต่ก็ได้รับการปกป้องด้วยสเต็ปนี้เป็นสเต็ปที่เป็นเซรามิกนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นจากโมเลกุลสีเลยแล้วก็ในส่วนอื่นที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดริ้วรอยลูกค้าได้สั่งทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเช่นไม่ว่าจะเป็นตัว Jet Black เบ้ามือจับตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นขอบประตูด้านในตรงตรงบริเวณนี้นะครับลูกค้าก็สั่งทำการติดฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะไปใช้งานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอะไรที่ได้รับความปลอดภัย จากไม่ว่าจะเป็น จุดเสี่ยงความเสี่ยงต่างๆบริเวณนี้ก็ติดนะครับนี่ติดฟิล์มใสอยู่แต่ว่ายังไม่แห้งสนิทดีนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมัน มันไม่ใช่ถังน้ำมันฝาถังชาร์จได้ชาร์จบ่อยๆแน่นอนเขาก็เลยต้องติดฟิล์มใสกันรอยตรงนี้เอาไว้ครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ Alpha Graphene ใช้เวลาในการทำประมาณหนึ่งวันแล้วก็ติดฟิล์มใสอีกหนึ่งวันก็มีเวลาหน่อยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน ก็จะพอดีพอดีนะครับแต่ว่าไม่เกินสองวันนะสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอยติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ครับดูผลงานได้ตาม Facebook เลยวันนี้มิคกี้เสกรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับ BYD Seal ครับสวยงามมากวันนี้สวัสดีครับ